Let me, let me, let me, let เพียงแค่เธอนะ hit me up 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 all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh.
ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CewRiTo TV กับเกม Dream League Soccer 2014 นั่นเองนะครับผมซึ่ง ในคลิปนี้ผมก็จะมาลอง test ดูนะครับว่า ออกได้ไหม หมายถึงเสียงไมค์นะก็เพิ่งซื้อไมค์ใหม่มาแล้วก็ช่องผมมันก็ไม่ได้ลงอะไรมาตั้งนานแล้วเลยมา ลงสักหน่อย เดี๋ยวเล่นหมดเลยนี่นะ อะไรวะเนี่ย ขอซื้อตัว เดี๋ยวลองเล่นโหมดกับคนดูนะว่าจะเป็นไง Junior Tournament ไม่เอาไม่เล่นดีกว่า ทีมผมมันก็ประมาณนี้นะก็กากๆขอเตือนได้ก่อนเลยว่า ภาพอาจจะดู drop นะแม่งกากโทรศัพท์มันผมมันรับได้แค่นั้นแหละก็ โอเคก่อนที่ผมจะไปเล่นเนี่ยก็อย่าลืมฝากใครที่เข้ามาดูก็ เห็นว่ามันสนุกสนุกดีก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กับช่องของผมด้วยแล้วกันเนาะไปเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยดีกว่า คลิปนี้จะตัดไหมวะอาจจะไม่ตัดนะอาจจะไม่ตัด เดี๋ยวลองดู โอเค เล่นกับคนนี่แหละ เน็ตผมมันจะดีหรือเปล่า มันเน็ตผมมันโคตรเหี้ยเลยตอนคืนนะขอโทษที่คำหยาบไม่ต้องใช้คำนี้จริง ไป ส่งไปที่ใครไม่รู้ เยซุส เจซุสโอ้โหไม่เข้าอ่ะ เปิด โอเค เปิดไงวะ โอเคมา มงไกยิงสวนเรียบร้อยใครยิงไอ้เหี้ยใครหยุดหยุดอ้าว อ้าว โอ้พี่กด ยอมแพ้ทำไมวะ โอเคเดี๋ยว ไปแก้ตัวในเกมหน้ากันผมอะตานี้ไม่นับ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  โอเคมาหลังจากเฟลในตาที่แล้วแล้ว โอเคมาไอ้เหี้ยมันแพ้ ดูดิมันแพ้หมดเลยอะ อ้าวโดนดูดิ โอ้โดนดิครับ เอ้ย ตากูกดยอมแพ้เองก็ได้วะ <laughs> โอเค เดี๋ยว ลองเล่นไอ้จูเนียร์ ไอ้ทัวร์นาเมนต์ของมิถุนาเหรอ ลองเล่นดูไหม ได้อะไรบ้างเนี่ย เป็นสัญญาหนึ่งตัวอะไรสักอย่าง มาเดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกัน แต่คลิปมันนานๆหน่อยนึงอ่ะ สัก 10 นาทีแล้วกันนะ น่าจะได้อยู่ ชนะ 5 ตาก็เข้าวินไป มา เดี๋ยวลองเล่นดีกว่า โอ้ ทีมมันก็คล้ายๆทีมของผมเหมือนกันนะ ระดับเดียวกัน ระดับเดียวกัน แต่เน็ตกูไม่ระดับเดียวกันกับมันนะดิ โอ้ ค่ายเน็ตแดง โอ้ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันมั่งนะ ว่าแม่งจะแหลกตอนกลางคืน นำแล้ว ทีมสูสีไง ทีมสูสีไง เลยต่อ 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 เฮ้ย เอ้า ขอ เอ้า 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 แล้วไม่แย่งอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย แล้วมึงไม่แย่ง เอ้า เดี๋ยวนะ แม่งไม่แย่งเฉยเลยอะ อ้าว เนี่ยแล้ว ไม่ได้จะส่งเลยเพื่อนเอ้ย ยิงแม่งเลย ยิงก่อน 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 โมไปก่อน เจซุส เอ้า เอ้ย โอ้ แล้วเรา อย่ามาตินเนลลี่เอ้ย นี่มันยิงคมจังวะ โอ้ย <laughs> เอออย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลก เออเข้ามั่ง <laughs> ผมเหี้ยอะไรมานี่ โอ้ มา เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนดีกว่า เอานี่แทนดีกว่า แล้วก็ ตรงหน้ายังไม่เปลี่ยนยังไม่อยากเปลี่ยนตรงหน้า เห็นไหมผมไม่เล่นบ่อยๆอย่างที่ผมบอกเลย ดูตัวดีตัวโคตรกะโหลกกะลา <laughs> ตัวระดับเริ่มต้น แต่บางตัวผมก็ซื้อนะ แต่ก็ไม่ ผมเองก็ไม่ได้เล่นบ่อยอ่ะไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นเลยไม่ได้ติดเลย อ้าว เออ ตกใจหมดเมื่อกี้นี้จับบอลยาว มาต่อมาต่อ ยิ้มก่อนยิ้มก่อน ผมไม่รู้ว่าแคท RV มันจะแหลกหรือเปล่านะ เอ้าโอ้กดไม่ทันน่ะกดเองไม่ทัน เอ้าออฟไซด์ ออฟไซด์บ้าโอ้เนาะเรา เอ้ยแล้วมันจะออกมาทำไม ใครให้มึงออกมา โอ้ไอ ผู้สาวตู้เสียงเข่งเอ้ย ไอเนรฉาน ไป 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 ยิงเองยิงเองดีกว่า ยิงเองดีกว่า อย่า ไอ้มาตินเลลี่ก็ ไปโยนไป กดเปลี่ยนตัวเลยครับแบบนี้ โอ้โห มันรับได้โอ้ ยิงเบา ไม่ใช่หรอกผม แม่งร่วง อะไรวะพูดอะไรวะ <laughs> อ้าว ขอลูกที่5ละ ก็น่าจะจบแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว ก็โอเค เล่นตาเดียวแบบ ก็โอเค ผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ผมแค่มาลองเทสเสียงดูเฉยๆว่าเสียงมันได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะกลับมาทำคลิปบ่อยๆขึ้นนะ ก็โอเค ผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กับช่องผมด้วยกันก็ หวังว่า เสียงคงจะดีนะ ไม่รู้ เดี๋ยวลอง test ดูก่อน โอเคครับผมก็ไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ